ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง ออกจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หมายเลขสามและหมายเลขสี่ ตัวนี้ก็จะไปหาโหลดนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ และหลอดไฟแสดงสถานะการทำงาน หลอดไฟหลอดนี้จะแทนเป็นมอเตอร์ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง ออกจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หมายเลขสามและหมายเลขสี่ ตัวนี้ก็จะไปหาโหลดนะครับ ตัวโหลดขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ว่าโหลดจะเป็นหลอดไฟมอเตอร์หรือ magnetic นะครับ สายลายนะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสายลาย ส่วนด้านฝานะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สายลายก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งนะครับ ของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลขสองของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติตอนนี้เราจ่ายไฟให้เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ออกจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็จะไปหาโหลด หมายเลขสามนะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ส่วนหมายเลขสี่นะครับ ก็จะเป็นสายลาย โหลดวันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ สายลายก็จะมาเข้าหลอดไฟ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ ถ้าโหลดเป็น magnetic นะครับ หมายเลขสาม ก็จะมาเข้าที่ เอ สอง ส่วนหมายเลขสี่นะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ ของ magnetic นะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ อยู่นะครับเราจะมาลองโหมด manual กันนะครับ ของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ตอนนี้เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติอยู่ในตำแหน่ง off อยู่นะครับ auto on นะครับนะครับ อยู่ในตำแหน่ง on นะครับ output ก็จะทำงานก็จะจ่ายไฟมาหาโหลด หลอดไฟของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็จะแสดงสถานะว่าขณะนี้ output ทำงานนะครับ off on นะครับ โหลดทำงานหลอดไฟหลอดสีแดงก็จะแสดงสถานะว่าขณะนี้ output ทำงานนะครับ ก็คือจะแสดงสถานะว่าขณะนี้มีไฟจ่ายให้ตัวโหลดอยู่นะครับ On Off On หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ